เนี่ยดิเองมาแบบเกมรถนะ Hi everyone, please subscribe and follow me. Have fun with my video. Enjoy. สวัสดีทุกคนนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะครับ ก็คือเป็นวันปีใหม่นะ ปีใหม่แล้วนะ ก็ให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แข็งแรงนะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิด I was you have เอ้ยไม่ใช่ You are happy new year โอเคนะ
I wish you.
โทษทีครับเมื่อกี้ผิด I wish you are happy new year นี่นะเป็นคลิปที่อาทิตย์ใฝ่หามาไอ้ไม่ใช่ อันนี้เป็นคลิปของอาทิตย์เอง นี่นะ เป็นอย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้ อันนี้ก็แบบว่าอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบปุ๊บแบบ เนี่ยตีลังกาอย่างนี้ใช่ไหมใครๆก็คิดว่าไม่รอดแต่ไอ้ไปจบตรงนี้แล้วก็ตีลังกาแต่มันก็รอดเฉย นั่นแหละ อันนี้คือ quest ทีมนะที่ทุกคนชื่นชอบ แต่อันนี้ก็ต้องเล่นอันอื่นคู่ไปด้วย เพราะว่า quest ทีมมันในนี่นะ มันมีแค่2บัตรเองนะ คือมันน้อยนะ2บัตร นั่นแหละ คือมันน้อยนะ โอเคนะที่จะไปเล่นทีมนะ3ตานะ มันมีฟรีวัน เปลี่ยน skill แป๊บนึง โอ้โหบ้างไปดีดิบ้าง ขออันนี้เวล14ละ จังหวะนี้ สูงสุดอาทิตย์ทำเหลือได้9จุดเท่าไหร่ไม่รู้นะ แนะนำให้เข้าช้าแต่พังกล่องได้เยอะมันก็โอเคนะ เพราะกล่องมันช่วยลดได้ตั้ง1เลยนะ แต่ปกติมันได้แค่ 0.5 แต่อันนี้มันลดได้ตั้ง1ก็คือมันเยอะนะ แต่รถเราก็ต้องไวด้วยนะ ในการพังกล่อง ไม่ใช่พังกล่อง แต่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไปช้านะเหลือไปไม่ไว โหบวกมาตั้ง2ปกติได้แค่ 9.8 อันนี้คือรถ CCEV นะ 17 กล่องแล้วโอ้ คือมันเล่นยากนะ โหมดนะ ทำแต้มได้น้อยนะ ได้แค่12,000น้อยเกิน โอ้ yes ได้16กล่อง ลดไปได้เยอะ ไอ้ด่านนี้ตอนนั้นอาทิตย์ไม่เคยผ่านเลยนะ เพราะ ไม่รู้ทำไมก็ไม่เคยผ่านอ่ะ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมตัวเองไม่เคยผ่านนะ เพราะมันก็ง่ายด้วย เนี่ยดิชนะครั้งแรกเลยนะเนี่ย ครั้งแรกก็บ้าแล้ว แนะนำไม่ให้เอาเจ็ตแพ็คไป หยอกแนะนำสิ มันช่วยได้ โคตรเยอะ ตีลังกาไปหนึ่งตลบแต้มบวกเฉย พังกล่องอุบพังกล่อง พังกล่องฮุบพังกล่อง ฮู้พังกล่องฮุบพังกล่องคือเกิดเราพังกล่องได้แบบทั้งหมดเลยแต่เวลาเรา ไปช้าเกิน ผมเป็นอะไรเนี่ยติดบากอีกแล้ว ดูตัวผมมันเป็นอะไรเนี่ย ตัวของผมมันเป็นอะไร เนี่ยตัวของผมมันอยู่ใต้ท้องรถเนี่ย มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร อะไรเหรอ เฮ้ยแต่ทำไมเดี๋ยวนี้ผมทำได้แค่12ตอนนั้นทำได้เยอะกว่า โอ้โห กล่องของขวัญเหลือ11แล้วตอนนั้นผมเข้าตั้ง16เหลือ3รอบนี้น่าจะไม่บวก ไม่บวก ลบตั้ง10ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะพระเจ้า ที่จริงผมมีอันนี้ด้วยนะมันเป็นนะ แต่ว่าผมไม่ใช้ ผมใช้เป็นรถคันนี้ แล้ว อันนี้แหละเอาไอ้พ่นออก เอาเป็นอันนี้ หลอมไป เฮ้ย เก็บมาก่อน โอ้ไม่พอ โอเคช่างมาเถอะ บูเปปปมปมฟอเรลา ดูสิถ้าเกิดผมทำอย่างนี้มันก็จะแบบว่าเหมือนจะเสียเวลาหน่อยแต่มันก็ได้ Live in of farm on Florida ดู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  if f up it's left ผมจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็แบบลงไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวอยู่วันนี้ อีปีเก็บตับเป็นฟอลลาโอ้โหลด16ให้ตายเลย อิเมโมอาโมฟอริลา โก อุปพังกล่อง พังกล่อง อิมีเมฟอโมฟอริลา ช่างกล่องของขวัญ ช่างมันอุปทุ่มแต่มันก็ต้องพังบ้างนะ คู่บวก3ให้ตายเถอะ ชีวิต โอเคไปครับ ต่อไปเลย ต่อไปเลย แล้วก็ ทุกคนเนาะก็สุขสันต์วันปีใหม่นะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเวลานะเพราะผมก็ไม่ได้ดู นั่นแหละเพราะผมก็ไม่ได้เขียนไว้นะ โอเคแต่ก็ช่างมันเถอะ ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะขอให้ได้ของดีๆ แต่ผมก็ได้ดีเยอะแล้ว บอบบี้บูบี้ ผมว่าจะเล่นถึงเลข9นะ แต่รอบนี้ลืมเขียนเวลาไว้ก็เลยไม่รู้ What the heck อยู่ดีๆมอไซค์ผมก็บินได้ แบบงงๆ อยู่ดีๆก็กำเริบขึ้นมาแล้วก็ปรึ้มตูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ เฮ้ยผมเจอคนบางคน เขาชื่อว่าปัจจุบันเดบลเก แชนล โอ้ เฮ้ย let's go เฮ้ยรถแม็กนัมให้ฉันออกไป รถแม็กนัมออกไปสิ No M F M P T L เฮ้ยรถสปอร์ตก็มา แต่เขาเตรียมการมาอย่างดี แต่ผมนั้นเอาอุปกรณ์มาผิด Epic What the What มันเข้าเส้นชัยแล้ว What the heck มันเข้าเส้นชัยแล้วเมื่อกี้เลย
ช้างอภีพรหมแล้ว มังกรเริ่มเสริมบุญบารมีในขณะ
What เมื่อกี้มันเข้าเส้นชัยแล้วแล้วก็ตาย
ชีวิตต้อง หลายอย่าง บ้านสวนมีงานมีเงินต้องมีชีวิตต้องฝ่าฟัน เธอก็วางแผนชีวิตได้ละจะเอายังไง
เงียบหน่อย โอเคนะ Subscribe ไปกดติดตามด้วยครับ ผมจะได้300 ซับไวๆเมื่อกี้ก็เฟลนะ อยู่ดีๆแรงก็ลด เฮ้ยไม่ลดก็แปลกแล้ว ไม่ใช่แล้ว บูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ ไม่รู้เขาทำอะไรของเขานะ มันก็เลยไปตูมกลายเป็นโกโก้ครันช์สงสัยเขาจะฉลองวันปีใหม่ ตูมกลายเป็นโกโก้พอ คือมันโคตรเสียงดังเลยจะบอกให้ ตูมอีกแล้ว โอ้โห ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์ ไม่ใช่วันนี้แบบตูมตามทั้งคืนเลย ไม่ได้นอน Step on me gorilla Imperfect to love Miss ทีมฟอริลา อิมิสอัพฟอร์มิฟอริลาดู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  อิมิแฟกซัมมิฟลาดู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 โอ้ย อิมิแฟกอัพ ช่วงนี้กลุ่ม คือตอนแรกมันเป็น TB-B อยู่ดีๆเขาก็ ตั้งเป็นกลุ่มอื่นเฉยเลย ก็จะมีบอกเหมือนเดิมนะ คนเขายังไม่มีคนออกเลยนะ ก็คือ คนยังเต็ม โอ้ยแรงจะตกอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย นี่สายใช้มอไซค์รุ่น LTX Roll และ ไหนเขาบอกมันใช้ดีไง เอ้ยไม่ใช่คนละยี่ห้อ เอมิสตับแอมเปมฟลาลา โอ้อะไรเนี่ยมันก็ไม่หมุนให้เนาะ ไอตอนที่มันจะหมุนเราก็หมุน ไอตอนที่มันจะให้เราหมุนแล้วก็หมุนแต่ก็ตาย What the เอมิแกแอมีบลาลาติ้งดิดิง เอ๊กว่าจะม้วนได้ทีหนึ่ง คอมแทบระเบิดเอ้ไม่ใช่โทรศัพท์ จังหวะนี้โอ้โหอย่างเท่โอโมจิมิโฟยาอินเตมัต โอเคนะเดี๋ยวก็ดูทีมให้นะว่า เท่าไหร่นะ มันก็ชื่อว่า THAIL คืออ่านผิดต้องขออภัยนะเพราะ L กับ I มันเป็นอะไรที่ขัดกันมาก อันแหละ ก็ยัง50คนเนาะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนเนี้ยเขาแฮกหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าแฮกหรอก รู้ไหมทำไมเพราะผมถึงคิดอย่างนั้น ดูแต้มเขา นี่คือแต้มรถเขายังไม่ตันเลยได้ตั้ง27,000ให้ตายเถอะ ซึ่งผมตันได้แค่17,000เอเปกโอเค goodbye thanks for watching ขอบคุณที่ดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ดู subscribe me to 300 sub กดติดตามไปถึง300 sub นะครับ บ๊ายบาย